สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีความรู้ดีๆนะครับ มาฝากนะครับ ความรู้ดีๆมาฝากสำหรับ มือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะหัดเล่น พระหลวงพ่อทวดพระนามาภิไธยสกปีสี่สี่นะครับ ผมจะเปรียบเทียบกันให้ดูระหว่างพระแท้กับพระปลอมนะครับ องค์ซ้ายมือ คือพระที่เขาสร้างเลียนแบบขึ้นมานะครับ ส่วนองค์ขวามือนี้คือพระจริง เป็นเนื้อสตะโลหะนะครับ เนื้อสตะโลหะ ส่วนองค์นี้เป็นเนื้อโลหะ ลมดำ คือเนื้อทองเหลืองลมดำนะครับ จะออกสีเหลืองๆ เป็นพระที่เขาสร้างเลียนแบบขึ้นมา รุ่นสกนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ เห็นไหมครับ
โอ้โห
ความคมชัดรายละเอียด ระหว่างองค์ซ้ายมือกับองค์ขวามือนะครับ เห็นไหมความแตกต่างกันความคมชัดจะแตกต่างกันมากนะครับ สังเกตด้วยตาเปล่าองค์นี้จะเป็นทองเหลืองลมดำ
แน่
องค์นี้จะเป็นเนื้อทัตตะโลหะ ความคมชัดของสกเนี่ยครับจะแตกต่างกันนะครับ
ผู้ชายมาหาไม่ทำหน้าเลยนะกลางวันเลยนะ
อยู่ข้างหน้า
ผู้ชายมาหาไม่ทำหน้าเลย
อยู่ข้างหน้าเปรียบเทียบกันนะครับ องค์ซ้ายมือนี้จะผอมนะครับ สังเกตดูตรงแขนนะครับ ตรงแขนนี้จะผอมมาก ฐานด้านล่างนี้จะยาวนะครับนี่ฐานด้านล่างนี้จะยาว เหมือนกับเนื้อว่านคุกลักที่ผมถ่ายให้ดูเลยนะครับ ฐานด้านล่างนี้จะยาวกว่า ยาวกว่าองค์จริงนะครับ ฐานบัว ฐานบัวก็จะดูผอมๆนะครับ ดูผอมๆ ดูผอมๆ ดูไม่เต็ม องค์ซ้ายมือนะจะดูผอมไม่เต็มนะครับ ส่วนองค์ขวามือจะดูแบบ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ ดูมีความอิ่มเอิบนะครับ มีความอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ เทียบกันสององค์นะครับ ชัดๆ ดูด้านข้าง ดูดูโค้ด ดูโค้ด ให้ดูโค้ดนะครับ ดูโค้ด ดูฐาน ด้านหลังมันจะเป็นแอ่งเหมือนกับก้นกระทะนะครับ ด้านหลังจะเป็นแอ่งเหมือนก้นกระทะเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นแอ่งเหมือนก้นกระทะ ส่วนองค์จริงจะเต็มเรียบไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ไม่เป็นแอ่งนะครับไม่เป็นแอ่งกระทะนะครับดูดูโค้ด เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆกว่านี้นะครับดูความคมชัดของโค้ดเนี่ย ด้านข้าง ดูเนื้อพระจะแตกต่างกันมากเลยนะครับอันนี้จะออกโทนแดงๆนะครับ เป็นโลหะ ผสมกันหลายๆอย่างมันก็เลยออกมาเป็นสีนี้นะครับเนี่ย สตะโลหะส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อทองเหลืองลมดำนะครับ ออกเหลืองๆแล้วก็มีดำๆ องค์พระนี่จะผอมมากเลยนะครับ ผอมมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกทีใกล้ๆนะครับ อ่ะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับเปรียบเทียบกันนะครับเปรียบเทียบกัน พิมพ์เดียวกันนะครับแต่ว่าพระแท้กับพระปลอมนะครับดูความแตกต่างกันหน่อยนึงนะครับ ดูตรงฐานบัว ฐานบัวนี้ดูเต็มอิ่มมากเลยนะครับอันนี้จะดูผอมๆนะครับเห็นไหมดูผอมๆ ส่วนฐานส่วนตรงฐานนี่จะยาวนะครับยาวกว่าองค์จริงนะยาวกว่าองค์จริงประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ซูมให้ดูเนื้อใกล้ๆครับนี่ จอกโทนแดงๆนะครับแดงๆมีเหลืองบ้างนิดหน่อยนะครับ ทำคลิปไว้เพื่อเป็นความรู้นะครับในอนาคตข้างหน้านะครับพระรุ่นนี้ หาข้อมูลที่เป็นความจริงมาถ่ายให้ดูนะครับ พระแท้พระปลอมเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าพระปลอมนี่มันจะขายไม่ได้ขายไม่มีราคานะครับ แต่ศักดิ์สิทธิ์นี่ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เราศรัทธานะครับถ้าเรามีความศรัทธานี่ก็ ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราเอาไปขายมันไม่มีราคานะครับ มันไม่เหมือนพระที่พระแท้ๆที่เขานิยมเล่นหากัน เราไปปล่อยหรือเอาเราไปขายเนี่ยมันจะได้ราคานะครับพระแท้เนี่ย อ่ะให้ดูโค้ด
ก็ดีนะ ไอ้นี่มันแค่ อีกหลายปี ติดตาม
เปรียบเทียบกันนะครับเปรียบเทียบโค้ดกัน
ว่าคดีไม่ใช่ว่าส่งขึ้นศาลช่วงนี้แต่นั่นแค่ไม่มีพยานอะไรมากมายมันเก้าเดือน
อ่ะให้ดู
แล้วไอ้นี่
ความคมชัดของโค้ดเปรียบเทียบกันนะครับ
สอบพยานโจทก์สอบพยานจำเลย กี่ปีจบ มีลูกสามคนยังไม่จบเลย
ยันนั้นใกล้เคียงนะครับยันนั้นใกล้เคียง
นี่เช่นตำรวจว่ากล่าวหานี้มันก็หาพระ
ถือว่าใกล้เคียงนะครับโค้ดถือว่าใกล้เคียง
มันไปอยู่กับพระที่อะไร
แต่เนื้อผ้าจะแตกต่างกันมากนะครับ
พูดอีกเยอะ
เนื้อผ้าจะแตกต่างกันมาก สองพิมพ์ สององค์สองเนื้อ พิมพ์เดียวกันสองเนื้อ เนื้อพระแตกต่างกันมากเลยนะครับ ความสมบูรณ์ขององค์พระ องค์จริงๆนี่จะสมบูรณ์กว่านะครับความอิ่มตัว อันนี้จะผอม อ่าเพื่อไว้เป็นความรู้นะครับอนาคตข้างหน้า เช่าหากันจะได้ไม่หลงทางนะครับ อ่าเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับเพื่อการศึกษา เพื่อนานๆไปนะครับเพื่อนานๆไป เราจะเลื่อนรางนะครับถ้าไม่มีความข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับ ให้ดู สำหรับมือใหม่ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะหัดเล่นนะครับ เอาไว้เป็นความรู้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ